ผ่อนเดือนละ ห้าพัน ครับผม ยางปียี่สิบเอ็ดนะฮะ ซื้อไปไม่ต้องเปลี่ยนยางแล้ว ยางใหม่ๆ ดอกยางแน่นๆนะ สวัสดีครับ กลับมาเจอกับผมอีกแล้วครับ ปิ้นโปรรถบ้านครับ รถมือสองถูกและดีกว่าที่คุณคิดฮะ มาเจอกันอีกแล้ว อี พี นี้วันนี้ต้องมีรถสวยๆ คุณภาพดีราคาดีฮะ มารีวิวให้ดูเหมือนเคยเลยครับ แต่ก่อนจะไปดูรถนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งฮะ ฝากกดนิดนึงครับ จะได้ไม่พลาดรถสวยๆจากทางร้านเรานะ มีรถเข้าใหม่ทุกวันเลยครับ วันนี้ฮะ เรามาพร้อมกับนี่เลยฮะ MG3 ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ท็อป sunroof นะฮะ บอกเลยสีเหลืองสุดหล่อคันนี้สภาพดีเลขไมล์ สี่หมื่น โลเท่านั้นเองนะฮะ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเดือนละ ห้าพัน ครับผม คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆครับ สภาพสวยทั้งคันครับนะฮะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีจมน้ำครับ สภาพโคมไฟด้านหน้าครับ ซูมเข้ามาดูกันเลยครับ เลนส์สวย เลนส์ใสครับ โคมไม่มีรอยฮะ มีการใช้งานทั่วๆไปเห็นไหมครับ รอยสะเก็ดหินแบบจุดเล็กมากๆครับ ไม่แตกลายงานนะฮะ อ่า กระจังหน้าดีไซน์ของเขาครับ โลโก้ MG ขนาดใหญ่ครับ นี่ช่องดักลมต่างๆ ทุกอย่างสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะฮะ นี่ไฟ แอล อี ดี ครับ อยู่ด้านล่าง และมีการติดตั้งสเกิร์ตเข้าไปด้วยนะฮะ ดีไซน์ของ MG3 นะฮะ เอกลักษณ์ของเขาไหมคิ้วสีดำด้านตัดกับสีรถนะครับ ด้านข้างครับ มีสเกิร์ตนะฮะ สเกิร์ตรอบคันครับ ใส่เพิ่มเข้าไปครับยางแมสซิสครับ ปียี่สิบเอ็ดนะฮะ ซื้อไปไม่ต้องเปลี่ยนยางแล้ว ยางใหม่ๆ ดอกยางแน่นๆนะ หนึ่งเก้าห้า ห้าห้า สิบหก ครับ ล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานนะครับ อ่า สีเต็มสภาพสวยมากๆครับ ดูด้านบนเห็นไหม ทูโทนฮะ สีเหลืองดำนะครับ นี่ นี่ หลังคา sunroof อยู่ด้านบนครับ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถครับ มาพร้อมไฟเลี้ยวทุกอย่างใช้งานได้สมบูรณ์นะครับผม กระจกไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนครับเปิดเข้ามาดูภายในครับ รถยังสวย รถยังใสอยู่นะฮะ เบาะสภาพเบาะดูหนังครับ นี่ครับผม ปีกเบาะแน่นๆครับผม เดินด้วยด้ายสีแดงนะฮะ อ่า สภาพเบาะสวยจริงๆครับ ดูโครงสร้างกันต่อเลยฮะ รถชนมาหรือเปล่ารถพลิกคว่ำมาหรือเปล่า เห็นซอกไหมครับ ไม่มีการถอด ไม่มีการไข ไม่มีการพ่นนะฮะ ซูมเข้าไปดูได้เลยครับ รอยเม็ดอาร์คล่ะ เป็นยังไงบ้างครับ ประตูที่หนึ่งนะฮะ เห็นไหมครับนี่ฮะสิ่งสำคัญเวลาเราซื้อรถมือสองเนี่ยเราดูรอยเม็ดอาร์คเห็นไหมครับนี่ครับพวกนี้ครับดูนะฮะกลมเรียงสวยเดิมๆจากโรงงานครับสันประตูนี้ไม่เคยมีการเคาะพ่นทำสีใดๆทั้งสิ้นนะครับผมนะถ้าเกิดชนหนักอุบัติเหตุมานะตัดต่อมาเลาะมามันจะชัดเลยครับเห็นชัดๆเลยว่ารถคันนี้มันไม่ปกตินะครับ ควรดูทุกคันนะฮะเวลาซื้อรถมือสองนะครับผมนะ น็อตประตูดูครับไม่ถอดไม่ไขครับเดิมๆเลยครับเห็นไหมครับ marking สี คิว ซี นี่ฮะองค์กรประตูครับอยู่ตำแหน่งเดิมครับนะฮะไม่เคยขยับเลย แผงประตูสภาพสวยครับกระจกไฟฟ้าสี่บานครับนะฮะนี่มีช่องใส่เอกสารอยู่บ้างนิดหน่อยนะฮะพอสมควรนะอ่ะ สีเต็มนะครับรถสวยด้านหลังนะฮะยางแม็กซิสปีเดียวกันสัปดาห์เดียวกันเช่นกันครับยางปียี่สิบเอ็ดนะครับด้านหลังเป็นเบรกแบบดัมเบรกนะฮะ รถไซส์เล็กๆครับผม มามาดูประตูต่อมาครับผมด้านหลังครับดูดิรถไซส์เล็กๆเนี่ยมันนั่งสบายหรือเปล่าเดี๋ยวขึ้นไปนั่งดูหน่อยดิ โอเคนะครับผม สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนั่งสบายๆแล้วกล้องดูตรงนี้ครับ นี่ครับผมน็อตประตูไม่ถอดไม่ไขเห็นไหมครับผม marking สี คิว ซี ครับอยู่ตำแหน่งเดิมทุกอย่างซอกเดิมทุกอย่างครับ รถปีสิบเจ็ดนะฮะอ่าทุกอย่างสมบูรณ์มากๆครับภายในครับสภาพเบาะ สวยนะครับเบาะด้านหลังนี่รอยนั่งรอยใช้งานนี่แทบไม่มีเลยดีกว่าดูนะ อันนี้ผมตัวสูงยังขึ้นลงสบายมากๆครับ สีเต็มนะครับรอบคันริ้วรอยรอยขีดข่วนรอยใช้งานมีอยู่แล้วครับรถมือสองแต่มันไม่ได้แบบว่าเป็นจุดใหญ่จุดสังเกตอะไรด้านหลังอ่ะตำหนิด้านหลังอ่ะดูกันเลยครับเนี่ยมีสีตรงนี้หนึ่งจุดนะฮะอ่าไม่มีผลต่อการใช้งานใดๆทั้งสิ้นครับ เห็นอะไร ผิดแปลกจาก MG สาม คันอื่นไหมครับ สเกิร์ตด้านหลังครับนี่ฮะสเกิร์ตรอบคันดูด้านหลังครับเป็น diffuser ครับดูเท่นะแล้วปลายท่อออกหลอกครับปลายท่อคู่สแตนเลสนะออกจริงข้างหนึ่งออกหลอกข้างหนึ่งครับด้านหลังด้านความปลอดภัยมีเซ็นเซอร์มาให้เรียบร้อยสามจุดนะจากโรงงานติดตั้งมาครับ อุปกรณ์ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นไฟทุกดวงครับใบปัดน้ำฝนไฟเบรกดวงที่สามใช้งานได้ครบถ้วนนะฮะผมได้ตรวจเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะฮะสภาพของโคมไฟด้านหลังดูนะฮะดีไซน์ของเขายาวลากลงมาเห็นไหมครับอ่า เอาจริงนะผมว่ามันเหมือนแอบเหมือนแจ๊ส อ่าเปิดฝากระโปรงท้ายขึ้นมาดูฮะฝาท้ายนะฮะเป็น Hatchback นะฮะอ่าน็อตไม่ขยับเลยฮะรอยไขไม่มีตะเข็บเดิมๆซอกเดิมๆทุกจุดครับ ด้านท้ายสวยนะริ้วรอยการใช้งานมันน้อยจริงๆครับเดี๋ยวเปิดอ่างยางอะไหล่ดูหน่อยนะฮะอ่าอุปกรณ์ทุกอย่างครบครับอ่างยางอะไหล่เดิมๆนะฮะไม่เคยมีการทำสีรถไม่ชนท้ายไม่อัดท้ายครับ marking สี คิว ซี ครับไม่ขยับเลยนะตรงสายไฟอ่า สบายใจได้นะครับรถไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำเดี๋ยวลองพับเบาะให้ดูก่อน มันพับได้ขนาดไหนหกสิบ สี่สิบครับแบ่งได้สองฝั่งครับผมอ่าถ้าจะขนของขนสัมภาระชิ้นใหญ่ๆไซส์ยาวๆพับเบาะมันลงไปครับแล้วสอดมันเข้าไปนะอ่า ดูประตูต่อมาครับผม แผงประตูสวยครับรอยเม็ดอาร์คเป็นยังไงบ้างครับกลมเรียงสวยหรือเปล่านะฮะรถชนรถอัดข้างมาหรือเปล่ารอยเม็ดอาร์คกลมเรียงสวยตลอดแนวนะครับผม สวยๆใสๆเลยครับผม อ่าดูครับ น็อตนะครับไม่ขยับน็อตไม่ขยับนี่ดู marking สี่ คิว ซี นี่จุดนี้จุดนี้อยู่ตำแหน่งเดิมทุกอย่างนะครับสภาพเบาะฝั่งคนขับก็ถือว่าสวยนะ รอยนั่งรอยยับน้อยนะฮะปีกเบาะแน่นๆไม่มีล้มนะครับผม แล้วก็ระบบควบคุมไฟฟ้าเกี่ยวกับกระจกก็ control ได้นะครับกระจกมองข้าง ปรับไฟฟ้าครับไม่พับนะฮะอ่าลงไฟฟ้าทุกอย่างโอเคทุกอย่างใช้งานได้สมบูรณ์นะฮะเดี๋ยวเปิด ด้านหน้าให้ดูหน่อยครับว่าสภาพเครื่องยนต์สภาพภายในห้องเครื่องเป็นยังไง MG มันต้องเปิดฝั่งซ้ายนะฮะเหมือนพวกมินิ เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีครับพละกำลังเหลือๆเลยกับรถไซส์เล็กๆขนาดนี้ครับในเมืองก็ดีออกนอกเมืองก็ได้นะฮะสภาพด้านหน้า ดูความสวยดูความใสเอาแล้วกันนะครับน็อตไม่ไขน็อตไม่ขยับไม่มีชนนะฮะอยู่ตำแหน่งเดิมทุกอย่างพลาสติกภายในห้องเครื่องสภาพดีครับไม่แตกไม่กรอบพร้อมใช้งานเลยทีเดียวนะฮะประหยัดน้ำมันด้วยนะฮะไปดูออปชั่นกันหน่อยดิมีอะไรบ้างนะฮะ เราเข้ามาต่อกันที่ภายในครับอ่า สังเกตไหมครับเกียร์อย่างนี้ไม่มี P แล้วใช้งานยังไงครับมาอยู่ที่ N ฮะเหยียบเบรกหนึ่งครั้งครับและสตาร์ทได้เลยนะครับผม อาจจะงงๆนิดนึงครับระบบเกียร์ของ MG นะฮะ MG สาม ครับคันนี้นะครับเลขไมล์ใช้งานมา สี่หมื่นแปดพัน โลเท่านั้นนะฮะประวัติเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับผม มีอะไรเพิ่มเข้ามาครับมีหน้าจอเพิ่มเข้ามาครับพี่เจ้าของเก่าติดตั้งหน้าจอเข้ามานะอ่า ดูเป็นทัชสกรีนใช่ไหมครับใช่ครับผมเชื่อมต่อบลูทูธได้อ่าบลูทูธ USB ทุกอย่างใช้งานได้ปกติครับสภาพภายในของรถคันนี้ เห็นไหมครับที่บังแดดครับพลาสติก ยังไม่ได้แกะเลยฮะ และตัวนี้ครับเราได้ตัวท็อปตัวท็อป sunroof ครับเปิดยังไงอ่าเปิดให้ดูก่อนนะฮะใช้งานได้ปกติครับอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในรถทุกอย่างนะฮะอ่าโอเคเลย นี่มันกระดกได้ด้วยอ่าแล้วก็ปิดลงมาโอเคครับ ปิดม่าน คอนโซลสวยริ้วรอยขีดข่วนน้อยมากๆนะฮะระบบแอร์นะครับผมนี่ปรับอุณหภูมิตรงนี้ครับใช้งานนะอ่าเปลี่ยนโหมดต่างๆตรงนี้นะฮะแล้วก็นี่ครับเปิดปิดตรงนี้อ่าเปิดปิดแอร์ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับผม นี่อะไรอ่าเปิดประตูปิดประตูระบบล็อกครับ central lock อยู่ตรงนี้นะครับผมเร่งแอร์อ่า โอเคนะฮะ สภาพสวยๆอย่างนี้พวงมาลัยได้ multifunction เลยนะ เกี่ยวกับ media อย่างเดียวนะครับ ฝั่งซ้ายสามารถคุมเสียงเพิ่มเสียงเปลี่ยนโหมดได้นะฮะ รถสวยๆครับพลาสติกยังอยู่อย่างนี้ไม่ต้องบรรยายเยอะแล้วครับสำหรับความใหม่นะฮะ หากหารถใช้งานในราคาที่แบบว่า สองแสนกว่าบาทผ่อน ห้าพัน นะ เออผ่อนสบายๆอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ค่าบำรุงรักษาถูกๆนะฮะ กันแดดกันฝนเนาะ แนะนำเลยครับ MG3 สีเดิมลูกชิ้นนะครับรถคันนี้นะ มีการติดตั้งสเกิร์ตเข้าไปยางปียี่สิบเอ็ด ซื้อไปเติมน้ำมันขับอย่างเดียวเลยครับผมพอถึงระยะก็ service มันนะฮะ โอ้โห ราคาดี รถสวยด้วยฮะ ถ้าหากหาอยู่นะ เข้ามาดูกันได้เลยครับ ตามช่องทางต่างๆนะ ผมมีนะ ไลน์แอดแฟนเพจ YouTube นะ เข้ามาดูเลยครับเนี่ยแฟนเพจเนี่ยเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นดูนะฮะ Facebook แฟนเพจไม่ว่าจะเป็นช่องทางทุกอย่างทางออนไลน์นะเรามีทุกช่องทางเลยรถมีห้าสิบกว่าคันเข้ามาเลือกได้เลยครับเงื่อนไขพิเศษครับดาวน้อยผ่อนนานดอกเบี้ยถูกมีให้เลือกครับ ยุคปัจจุบันนะซื้อรถออนไลน์ง่ายนิดเดียวอยู่ที่ไหนก็ออกรถได้นะเตรียมเอกสารเพิ่มมาถ้าซื้อจากไฟแนนซ์นะเจ้าที่ไฟแนนซ์ไปดูแลถึงที่บ้านเซ็นไฟแนนซ์ผลไฟแนนซ์อนุมัติส่งรถฟรีทั่วไทยโปรโมชั่นสำหรับร้านเราเลยโปรรถบ้านอยู่ที่ไหนก็รับรถได้เลยครับรอที่บ้านนั่งกระดิกขาเลยฮะเดี๋ยวรถไปส่งกันถึงหน้าบ้านเลยครับรถสวยรายงานจริงตรงปกไม่จกตานะฮะคลิปรีวิวของผมนะวันนั้นผมไปซื้อรถผมดูยังไงผมก็รีวิวให้ดูอย่างนั้นนะครับหากสงสัยอะไรติดต่อเข้ามาได้เลยนะเราเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าครับคอยติดตามเลยครับรถที่สวยมีอีกเพียบเลยครับเราวันนี้ครับสวัสดีครับ